มันไม่ได้ยากอะไรหรอกนะจ๊ะในการที่จะเข้าถึงพระธรรมกายภายยังไงต้องบอกกับตัวเราเองทุกครั้งถ้าเราลืมว่าพระธรรมกายท่านมีอยู่แล้วในตัวไม่ใช่เราไปปรุงแต่งและไปทำขึ้นมากายตรัสรู้ธรรมเนี่ยมีประจำตัวของมนุษย์ทุกคนรวมทั้งตัวเราด้วยแต่ว่าเป็นสิ่งที่ละเอียดกายมันละเอียดหน้าที่ของเราแค่ทำใจของเราให้ละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ในตัวถ้าละเอียดเท่าแสงสว่างเราก็เห็นแสงสว่างถ้าละเอียดเท่ากับดวงธรรมมันก็เห็นดวงธรรมถ้าละเอียดเท่ากับกายภายในก็เห็นกายภายในถ้าละเอียดเท่ากับพระธรรมกายก็เห็นกับพระธรรมกายใจจะละเอียดได้มันต้องหยุดนิ่งสนิทหยุดสนิทเลยมันแปลกพอมันหยุดสนิทมันจะหลุดจากกายหยาบมันเป็นวิธีที่จะหลุดจากกายหยาบได้วิธีเดียวคือหยุดความนึกคิดต่างๆเราหยุดนิ่งแล้วมันจะหลุดพลุออกไปเลยไปสู่มิติที่ละเอียดแต่มันจะหยุดได้เราต้องทิ้งทุกสิ่งเรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้วหรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงต้องไม่คาดหวังว่าเราจะได้ต้องไม่อยากได้เกินไปใจต้องนิ่งๆบริสุทธิ์ใส เยือกเย็นภายประคองใจให้ได้อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนให้ตัวเราเกลี้ยงเกลาจากเรื่องความคิดปรุงแต่งทั้งปวงถ้าประคองใจได้อย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆรวมหยุดสนิทกลับไปสู่ที่ตั้งดั้งเดิมภายกลับไปอยู่ภายในตัวแล้วถ้าเรายังคงรักษาความนิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะถูกส่วนเองในการถูกส่วนนี่เราพยายามจะทำแต่มันไม่เกิดแต่ถ้าเราทำแค่นิ่งๆหยุดนิ่งเฉยๆจะนึกถึงองค์พระดวงแก้วหรือวางใจนิ่งๆเดี๋ยวไปนึกอะไรเดี๋ยวมันถูกส่วนของมันไปเองถูกไปเองเราจะรู้สึกสบายมีความสุขในการนั่งไม่ได้รู้สึกว่าฝืนหรือพยายามเป็นการนั่งที่เรามีความพึงพอใจถ้าทำตรงนี้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวมันก็จะเดินทางต่อไปเข้าไปสู่ภายนิ่งขยายพอหลุดจากที่แคบใจจะขยายกว้างขวางออกไปเรื่อยและความรู้สึกว่าเรามีองค์พระให้ดูแล้วมีดวงธรรมให้ดูมันจะเกิดขึ้นแค่เป็นความรู้สึกว่ามันมีอยู่หลายคนรู้สึกว่าเหมยแต่มันยังไม่รู้แจ้งคือมันยังไม่เห็นจะจะขึ้นมา